สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแสดงการแบ่งหรือว่าการแยกคลิปออกเป็นส่วนๆนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอเราก็อาจจะ แบ่งคลิปแยกคลิปนะครับออกจากกันเพื่อลบส่วนนั้นบ้าง หรือว่า แบ่งออกมาเป็นส่วนแล้วก็ย้ายไปใส่ในตำแหน่งอื่นนะครับ ในการแบ่งก็จะแบ่งได้ สอง แบบด้วยกันก็คือ แบ่งเฉพาะคลิปที่เลือกเอาไว้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการแบ่งทั้งหมดณตำแหน่ง playhead นะครับ วิธีการก็คือเมื่อเราต้องการจะแบ่งช่วงไหนนะครับ เราก็เลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการ จากนั้นเมื่อเราต้องการจะแบ่งส่วนไหนเราก็ เลือกคลิป ในส่วนที่เราต้องการจะแบ่ง หลังจากที่เราเลือกคลิปแล้วนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม Split นะครับ เพื่อที่เราจะ แบ่งคลิปที่เราเลือกออกเป็นส่วนๆนะครับ หรือเราจะกดปุ่ม S บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ เมื่อเรา คลิกไปนะครับ ก็จะมีการแบ่งคลิปนะครับ ออกเป็นส่วนๆแล้วนะครับ ในการใช้งานเช่น เราอาจจะต้องการลบส่วนนี้นะครับ เราก็ เลือก ส่วนที่ต้องการจะลบนะครับ อันนี้ก็จุดเริ่มต้นแล้วก็ไปจุดสุดท้ายที่เราต้องการจะลบนะครับ เราก็เลือกแล้วก็คลิกไปที่ Split แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกส่วนที่เราไม่ต้องการออกครับ แล้วก็กดปุ่ม Delete แล้วก็เลื่อนมาแบบนี้นะครับ ในการ ใช้งาน บางครั้งนะครับ อย่างเช่น เวลาที่เราบันทึกเสียงผิดพลาดไปนะครับ เราก็อาจจะหยุดแล้วก็บันทึก เสียงใหม่อีกครั้งโดยที่เราไม่ไปขยับเมาส์นะครับ เวลาที่เรา ตัดต่อนะครับ เราก็อาจจะ แบ่ง เสียงช่วงที่เราพูดผิดไปแบบนี้นะครับ เราก็แบ่งออกมา แล้วก็ลบออก จากนั้นเราก็ไปเลือกส่วนที่เราบันทึก ถูกต้องแล้วเราก็เอามา วางไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับ ในส่วนที่ ถัดไปเราก็ เริ่มบันทึกเสียงเริ่มขยับเมาส์นะครับ ณ จุดตรงนี้เราก็ คลิกนะครับ แล้วก็ไปกด S บนคีย์บอร์ด หรือว่ากดปุ่ม Split ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ ลบส่วนนี้ออก แล้วก็เลื่อนส่วนที่อยู่ทางด้านขวาให้มาติดกันแบบนี้นะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการแบ่งคลิปนะครับ เมื่อต้องการจะแบ่งคลิปส่วนไหนให้เราเลือกส่วนนั้นนะครับ แล้วก็เลื่อนประเทศไปยังตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็คลิก Split แบบนี้ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ แบ่งทั้งหมดเลย ครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเลือกคลิปทั้งหมด นั่นก็คือการ ใช้ Split All นะครับ เช่น เราอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องเลือกแต่เราต้องการ จะแบ่งออกทั้งหมดนะครับ ให้เราคลิกไปที่เมนู Edit นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Split All หรือว่ากด Control Shift S ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการแบ่งออกทั้งหมดณตำแหน่ง Playhead โดยที่เราไม่ต้องเลือกเหมือนกับการที่ เรา แบ่งเฉพาะคลิปนะครับ อันนี้ก็คือแบ่งทั้งหมดเลยณตำแหน่ง Playhead แต่ว่าถ้าใช้แบบ Split ธรรมดาเราจะต้องเลือกก่อนนะครับแบบนี้ ถ้าเราไม่เลือกแบบนี้นะครับ เรากดปุ่ม Split หรือว่ากดปุ่ม S ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ